พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันเสาร์ที่ 6 พฤษภาคม คริสตศักราช 2023 คำพยานชีวิตโดยคุณโจแอน วิลสัน เนแบรสกา สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องช่วงเวลาที่เงียบสงบ อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ 148 ข้อ 1 ถึง 14 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ 148 ข้อ 3 ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์จงสรรเสริญพระองค์ บรรดาดาวที่ส่องแสงจงสรรเสริญพระองค์ คุณโจแอน วิลสันเป็นพยานว่า
การเดินชมดวงอาทิตย์ขึ้น เป็นการออกกำลังกายที่สำคัญทางร่างกายและจิตใจสำหรับดิฉัน บางครั้งดิฉันตื่นก่อนรุ่งเช้าด้วยความรู้สึกว่าพระเจ้าพระผู้สร้างมีบางสิ่งที่ทรงประสงค์จะแสดงให้ดิฉันได้เห็น และดิฉันไม่เคยผิดหวังเมื่อก้าวออกไปภายใต้ดวงดาวที่ไม่อาจหยั่งถึง และท่ามกลางอากาศอันเงียบสงบก่อนรุ่งเช้า บางครั้งดิฉันอธิษฐานขอบพระคุณพระเจ้าจากความรู้สึกที่ก่อตัวขึ้นภายในใจ ดิฉันเข้าใจว่าความงามและความยิ่งใหญ่ของการทรงสร้าง สามารถกระตุ้นให้ผู้เขียนพระคัมภีร์สดุดีกล่าวบทสดุดีออกมา ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์จงสรรเสริญพระองค์ บรรดาดาวที่ส่องแสงจงสรรเสริญพระองค์ เมื่อมีดาวนำทาง หรือดวงจันทร์เสี้ยวส่องแสงกระจ่างประดับท้องฟ้ายามราตรี ดิฉันจะดีใจเป็นพิเศษที่ได้รับเชิญให้ร่วมเป็นสักขีพยานในฝีพระหัตถ์พระเจ้า ในความเงียบงันของช่วงเวลาเช้าตรู่ ดิฉันรู้สึกได้ถึงการทรงสถิตของพระเจ้า ดิฉันรับรู้ถึงความสงบที่ล้อมรอบตัวดิฉัน ณ ที่แห่งนี้ บนโลกใบนี้ ณ เวลานี้ และดิฉันขอบคุณพระเจ้าที่ทรงนำดิฉันเข้าสู่ช่วงเวลานี้ ด้วยจิตวิญญาณที่สงบนิ่ง ดิฉันสรรเสริญและขอคำแนะนำในการดำเนินชีวิตคริสเตียนจากพระเจ้า ข้อคิดสำหรับวันนี้ เมื่อจิตวิญญาณขาดความกระตือรือร้นนั้น คือเวลาที่จะยอมรับการทรงสถิตของพระเจ้า และในช่วงเวลานี้ เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน การแสวงหาความสงบภายในจิตใจ ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับช่วงเวลาอันสงบเงียบ ท่ามกลางความงดงามแห่งการทรงสร้างของพระองค์ โปรดเปิดดวงใจของข้าพระองค์ทั้งหลาย ให้ตื่นตัวเสมอ เมื่ออยู่จำเพาะพระพักตร์พระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ